เคยคิดบ้างไหมอะว่ารถที่ใช้อยู่อะ
มันเหมาะกับพวกเราแค่ไหนอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเบียดกับซุ้มล้อไม่เอาแล้วนะ
เอ๊ะแต่นี่มัน HILUX CHAMP นะ
จะไปด้วยกันหมดเหรอ
แต่นี่มัน HILUX CHAMP นะ
หน้าหล่อ ท้ายเรียบขนได้เพียบเลย
ถูกสเปคพวกเรา พี่ประตูหนูไปด้วย
ซุ้มล้อไม่มีข้างพี่ยังว่าง
มีความสุข ไปด้วยกันอบอุ่นจังเลย
พาใหม่พวกเรา
กระโดดซ้าย โดดขวา ขึ้นทางไหนก็ได้
เกียร์ออโต้ด้วย
ใช้เยอะใช้ทนใช้ทีพี่แชมป์ก็ไหว
อุ๊ย ไปก่อนนะคะป้า บาย สุดคุ้ม ถึงแล้วพวกเรา
โอ้ยยังไม่หมดอีกเหรอ
ขนได้เยอะกำไรก็เยอะไง
สุดยอดไปเลย
HILUX CHAMP ตอบโจทย์ทุกงานเป็นได้ทุกแบบจะงานช่างงานไร่งานร้านงานขายงานขนส่งงานธุรกิจ
กระบะถูกสเปค
ราคาถูกใจ
งานไหนๆก็ HILUX CHAMP ถูกสเปคทุกงานให้ทุกโอกาสเป็นไปได้